ไปทางไหนแล้ว หากันไม่เจอ เอ้ย เต็ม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 ไหมเต็มเต็มไหมอีกทีนึงอีกทีนึง
โอเคครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผม HotCoffe อีกเช่นเคย และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Spellbreak นะครับผมสำหรับเกม Spellbreak นี้นะครับ เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้แบบสดๆ ร้อนๆ เลยนะ เรียกได้ว่ากระแสนะตอนนี้เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ ถึงขั้นที่ว่าแบบไม่ลองโหลดมาเล่นเนี่ยไม่ได้แล้วนะสำหรับเกม Spellbreak นี้นะครับ ก็เป็นเกมแนว Battle Royale เอาชีวิตรอดอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ไม่ได้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบถือปืนมาไล่ยิงกันแล้วอะ่ะแต่เป็นแนวแบบว่าเป็นนักเวทได้เวทมนต์คาถาดินน้ำลมไฟอะไรเงี้ยใส่กัน ซึ่งสำหรับผู้ที่ชอบแนวคาถาเวทมนต์ Magician Sorcery อะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะเกมนี้ และสำหรับท่านที่ชอบสาย physical แบบผมเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะ เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้มีระบบอะไรที่มันซับซ้อนเลย ก็คือเล่นง่ายมากๆ แล้วกราฟิกเนี่ยก็แบบน่ารักสวยงามเป็นมิตรมากๆเลยสำหรับโหมดของเกมนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือก 3 โหมดด้วยกันนะตอนนี้ก็คือเป็น Tutorial สอนเล่นนะครับ Practice ให้ไปลองแบบกด skill ใช้กันนะครับ แล้วก็เป็นโหมดหลักก็คือ Battle Royale นะครับ ใน Battle Royale เนี่ยก็จะมี Solo Duo แล้วก็ Squad นะครับ ซึ่งตอนนี้ Solo กับ Duo เนี่ยเหมือนจะยังเลือกไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่าเขายังไม่เปิดให้เล่นหรือว่าเลเวลผมยังไม่ถึงนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเล่นได้แค่ Squad นะครับ แล้วสำหรับ Squad ของเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเล่น 3 คนนะ ไม่ได้เล่น 4 คน เหมือนเขาจะรู้ว่าเวลา Squad 4 คนแล้วมันมักจะขาด 1 เสมออะไรประมาณนี้ก็เลยทำเป็น Squad 3 มาเลยนะครับ โอเค ก็เลือกเป็นโหมด Squad นะครับ แล้วถ้าเรามีเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถชวนเพื่อนมาได้เลยนะ กดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ invite friend ซึ่ง Spellbreak นะครับ เป็นเกมที่ cross platform นะ สามารถเล่นด้วยกันได้หมดเลย Nintendo Switch PS4 แล้วก็ PC นะครับแล้วกด invite friend ก็เลือก party invite ตรงนี้แล้วก็ view friend invite ขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเพื่อนนะมาลองเล่นดูก่อนอ่ะแล้วลองกด play ดูนะ ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกคลาสก่อนนะครับ ซึ่งคลาสเนี่ยก็จะมีแล้วแต่เลยเราชอบเล่นเวทสายไหนนะครับ ดิน ไฟ น้ำแข็ง พิษ ลม สายฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมี skill passive ของตัวเองนะ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ก็ skill เนี่ยก็จะปลดล็อกไปตามเลเวลเลย มีทั้งหมด 4 skill นะครับ ก็คือมี 4 เลเวล ซึ่งถ้าเราสามารถเอาชีวิตรอดในแมตช์นั้นได้นานเท่าไหร่เนี่ย เลเวลเรามันก็จะปลดล็อกขึ้นมาเองนะ อย่างเช่นเราเข้าไปในวงที่2เนี่ย เราก็จะขึ้นไปเลเวล2เลยประมาณนั้นนะครับ โอเค งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนอะไป ซึ่งก่อนที่จะเริ่มกระโดดกันนะครับ เขาก็จะให้เลือกจุดเลยว่าเราจะลงตรงไหนนะ มันจะไม่ได้แบบว่ามีแบบรถไฟมีเครื่องบินอะไรพาเราไปโดดร่มแล้วนะ เขาจะแบบให้เลือกเลยว่าเราจะลงตรงไหนเนี่ยเพื่อนเราจะลงตรงนี้1คน ไปกันหมดแล้วเนี่ย ก็คือเดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะมาปล่อยเราอยู่บนน่านฟ้าของบริเวณนั้นเลย ปึ๊บ teleport ไป เนี่ยแล้วก็ลงมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่เราเลือกไว้ ก็จะไม่มีเครื่องบินไม่มีรถเมล์ไม่มีอะไรพาเรามาแล้วนะ เหมือนจะ teleport มาบนนี้เลยอะ่ะ แล้วก็ตอนลงเนี่ยก็จะไม่โดดร่มแล้วนะครับ เหมือนกับก็เราจะ landing ลงไปแบบซูเปอร์ฮีโร่เลยอะ แน่นอนว่าไม่มี fall damage นะครับเกมนี้ตกจากที่สูงได้ไม่เป็นไร ปึ้ม ไป อันนี้ผมก็เลือกเป็นอุ้ยเจอศัตรูแล้วเนี่ย ไล่ล่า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  มันก็ไม่เหมือนไล่ล่าหรอกเขายังไม่โดน damage อะไรสักนิด เอ้ย เอ้ยเขายิงกันมาแล้วเขายิงกันมาแล้วโอ้เหมือนเขาตามเพื่อนเขาตามพวกแต่พวกเราอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเราไม่ได้มากับเพื่อนนี่นะเพื่อนไม่มากับเราเหรอ เดี๋ยวเพื่อนเราอยู่ไหน โอ้เพื่อนเราอยู่ไกลมาก <laughs> อะไรกันนี่เรามาเปรี้ยวคนเดียวอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เปิดกล่อง อันนี้เป็นกล่องนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้จะคือ rune นะ เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับ ไปก่อน ไปจากตรงนี้ก่อน โอเค พอจะอธิบายได้แล้วนะ <laughs> ก็คือคลาสที่เราเลือกมาเนี่ย จะเป็นเวทหลักของเรานะครับ ซึ่งผมเลือกเป็นธาตุดินมานะ ก็จะมี spell เป็นท่านี้ถูกพื้นนะ แล้วก็มี sorcery เป็นท่านี้ ปล่อยก้อนหินออกไปนะครับ ก็ spell เนี่ยจะเป็นท่าที่ไม่มี cooldown นะ กดได้เลย แต่ว่าจะมี mana นะครับ ถ้ากดรัวจนเกินไปเนี่ย mana มันจะหมดนะ สังเกต เราต้องรอช้าสักแป๊บหนึ่ง แต่ว่า sorcery เนี่ยจะเป็นท่าที่จะมี cooldown นะครับ ใช้แล้วจะต้องรอ cooldown ถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาไล่ล่าผมจังเลยเนี่ย แล้วเมื่อสักครู่นี้ครับที่เปิดกล่องมาเนี่ยเราจะได้ rune มานะครับ เป็นรูปปีกนกตรงกลางจอนะครับ ก็ rune เนี่ยเราก็เก็บเอาตาม map นะ แล้วก็มีความ rare ด้วยจากแบบเขียวน้ำเงินม่วง แล้วก็ทองอะไรประมาณนั้นนะ ท่านี้ที่ได้มาเนี่ยเป็นเหมือนกับบินโอ้บินไปข้างหน้านะครับเราจะบินไปหาเพื่อนเรานี่แหละประเด็น จะไปเกาะกลุ่มอยู่ด้วยกัน แล้วสำหรับมือทางด้านซ้ายนะครับ เป็น secondary spell ก็คือเป็นเหมือนกับเวทมนต์ทางเลือกที่เราแบบสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ ตาม map เนี่ยเราเจอเวทท่าไหนเราก็เก็บมาใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นขวดยาเนอะแล้วก็เกราะเฮ้ยเขาตามจังเลยอ่ะเขาอาฆาตเราขนาดนี้เนี่ยฮะ เราต้องฆ่าฟันกันแล้วใช่ไหมนายฮะ เราต้องเอาแล้วใช่ไหมเออเออเออ แล้วเขาก็บินหนีเนี่ยเหมือนเขาแบบมาทักทายเฉยเอ้ย อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเพื่อนเราอยู่ไหน ไปหาเพื่อนก่อน เรายังไม่มีของใส่เลยอ่ะ อันนี้โอเค skill หลักธาตุหลักของเราเราก็สามารถอัปเกรดได้นะ จากเมื่อกี้เนี้ยตอนแรกเป็นสีขาวใช่ไหมแต่เจอเป็นสีน้ำเงินก็สามารถเก็บมาได้ครับ เจอเข็มขัดแล้วเข็มขัดนี้จะเพิ่มเกราะ 20 นะครับเก็บก่อนเลย สำหรับเวทมนต์ในเกมนี้นะครับ สามารถที่จะ combo กันได้นะไอ้เพื่อเรา อันนั้นเป็น rune ที่ใช้ในการ wind walk นะ ก็นี้เป็นธาตุพิษ สามารถที่จะ combo เอ้ย วงมาแล้วเนี่ย
โอ้ เราจะตายวงแรกหรือเปล่าเพื่อนเราจะตายวงแรกกันหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนจะไม่มี skill ที่แบบเอาไว้ heal ใช่ไหมมันแบบมันมีแต่ทำ damage ใส่กัน เนี่ยพอผมเข้ามาในวงเนี่ย level ก็ up เห็นไหมครับพอเข้ามาในวงปุ๊บ level up เลยก็ได้ skill ใหม่นะ passive skill ใหม่ ก็จะเพิ่ม size ของตัวไอ้ sorcery ของธาตุดินเนี่ยดูเป็นก้อนหินที่ใหญ่ขึ้นโดนโอ้อันนี้ combo ได้ไหม combo ไม่ได้นะ skill บางอันจะ combo กันได้นะครับ ประมาณว่าสมมุติว่าเราใช้แบบเป็นปล่อยพิษไปอย่างเงี้ยแล้วเราปล่อยไฟไปมันก็จะกลายเป็นแบบเหมือนกับพิษที่ไฟลุกโชนอะไรอย่างนั้นอ่ะ ดินนี่น่าจะ combo กับไฟได้นะ เดี๋ยวลองอีกทีสิว่ามันได้ไหม กับน้ำแข็งเนี่ยยิงให้โดนปุ๊บ เหมือนจะไม่ได้นะ เอายิงแล้วมันแตกกระจายเลย แสดงว่าเราหยิบเวทมาไม่เข้ากันนะ เอ้ยนี่ไฟนี่เหมือนจะ combo กับดินได้นะลองดูก่อน รอ cooldown ก่อนนะฮะ หรือว่าถ้าเป็น sorcery ของไฟ ปึ้งแล้วก็ปล่อยดินปึ้ม อันนี้เหมือนจะได้อันนี้เหมือนจะได้เห็นป่ะพอเราปล่อยกำแพงไฟนะครับแล้วเราทุบดินเนี่ยทุบดินมันก็ดินที่ปล่อยออกไปจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นกำแพงไฟไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือการแบบเหมือนกับผสมเล่นแร่แปรธาตุในเกมนี้นะครับก็จะเพลิดเพลินมากๆเลยนะ เกมนี้นะครับต้องระวังนะบาง skill เนี่ย มัน friendly fire นะครับคือปล่อยไปแล้วเพื่อนก็โดนนะแล้วตัวเราเองก็อาจจะโดน skill ของตัวเองก็ได้ด้วยนะครับมันค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะต้องระวังเฮ้ยนี่มีศัตรูเจอศัตรูแล้วเจอศัตรูแล้ว ของจริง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  ปล่อยมันไฟมันไฟไปปล่อยไปปล่อยไปไป เมื่อกี้เราปล่อยโดนเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม หายไปไหนละ อยู่ทางนู้นนะทางนู้นทางนู้นทางนู้น ทางนู้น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  skill ดินนี่คือแบบถ้าเขาไม่ลงมานี่เราจะทำยังไงอ่ะ เขาลอยอยู่ข้างบนอย่างเดียวเลย ปล่อยมันไฟมันไฟมันไฟไปไปไปมันต้องโดนสักคนหนึ่งแล้วเอ้าเอ้ย โดนตรงไหม โดนตรงไหม บินอยู่มันก็ต้องลงใช่ไหมใครมันจะบินอยู่กลางอากาศได้หรอโอ้โห ข้างหลังเราโอ้โหเจ็บมาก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 โอ้โหเกาะเราแย่แล้วเกาะเราแย่แล้ว ป่ามั่วเลยใครวะเพื่อนแล้วป่ะโอ้โหเลือดก็ไม่มีอ่ะยังไม่ค่อยได้ฟาร์มอะไรเลยนะมันเอ้ยล้าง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 เอ้ยโอ้โห โอ้ยไปมั่วมากน็อกแล้วครับน็อก พอน็อกเราจะกลายเป็นแบบกลุ่มก้อนพลังงานบางอย่าง เฮ้ยโอ้โหเขาจะมาแบบปลดปล่อยเราไม่ไม่ไม่ อันนี้คือตายแล้ว เอาไม่เอาไม่เอาไม่ เมื่อกี้นี้แบบว่าโดนไล่ล่าทั้งเกมเลยอะ <laughs> คือยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะ มาเริ่มต้นกันใหม่นะ โอ้ยคนโดดเยอะเนี่ยแถวนี้ มาร์คบอกเพื่อนก่อนลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้เพื่อนเหมือนจะมีคนมาเยอะนะครับตรงนี้ ดู popular เหมือนกันนะ ปึ๊บเก็บโอ้ยลงมาเจอแต่เลือดเปิดก่อนก็ยังดีนะ เปิดกล่อง อันนี้เป็นเข็มขัดเพิ่มเกราะ60นะ โอ้ยข้างล่างนั้นมันคืออะไร สงครามนั่นคือสงครามสมรภูมิ เราปล่อยอุกกาบาตไปแล้วนะครับตัวเรานี่ต้องแบบลงไป ทุบทุบ ทุบ ทุบ ไม่โดน ไม่โดนทุบไป3ทีมานาหมด อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี ยังไม่มีอะไรเลย คุยมาข้างในโดนจะโดนไหมโอ้โหติด เอ้ย เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มันต้องลงบ้างแล้วนะอีกทีนึงอีกทีนึงได้ไหมอีกทีนึงอีกทีนึงเอ้ยน็อกนะครับน็อกน็อกโอ้โหไฟไหม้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 น็อกไปหนึ่งแล้วนะ เพื่อนรู้ตัวไหมเนี่ยโอ้ยเขาปล่อยกำแพงไฟมา คือธาตุดิน ธาตุ <laughs> ดินมันแบบกลางอากาศไม่ได้อะ สมรภูมินะข้างล่างนั่นนั่นข้างบนข้างบนข้างบน ไป เดี๋ยวก็หาเรื่องไม่ได้ฟาร์มอีกอะเฮ้ยเจอไฟเอาไฟมาก่อนเอาบกันได้ ไหนทางไหนทางไหนยังอยู่ไหม อยู่ไหมเอ้ยยังอยู่ในนี้ยังอยู่ในนี้ยังอยู่ในนี้น็อกครับน็อกโอเคอย่าหนีอย่าหนีมาให้เราปลดปล่อยเดี๋ยวนี้ โอ้มาเลยกึกเกย เอ้ยข้าจะปลดปล่อยเจ้าไปซะเฮ้ยเฮ้ยเขามาเขามาเขามาเพื่อนเขามาเขามาเขามีคนมามีคนมาไม่ได้มีแค่เราไม่มีแค่เราอย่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 า ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วอย่าไปไหนแล้วอัดไม่เลี้ยงอ่ะ อัดไว้ก่อน เอ้ย คงจะไม่มีใครอยู่ <laughs> เก็บเกาะก่อนรูนเอ้ยเอารูนมาหอนรูนมาหอนนี่แบบเอาไว้แบบว่า เหมือนจะสแกน area นะ กินเกาะก่อนกินเกาะก่อน เอาบรู อยู่ไหนโอ้ยอยู่ไกลโอ้ยมันสแกนไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยข้างล่างข้างล่างนั่นเลยข้างล่างนั่นเลยเพื่อเราเห็นไหมไม่แน่ใจนะแต่เราเห็น เอ้ยแต่เราก็ไม่โดนเอ้ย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  เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดีเอาดีเอาเรื่องเดี๋ยวบรูอีกทีบรูบรูบรูก่อนบรูไปยังนะหรือยัง ไม่แน่ใจปลดปล่อยเขาก่อน เอ้ยข้าจะปลดปล่อยเจ้านะอันนี้เป็นคัมภีร์นะครับเป็น scroll ก็คือเรากดแล้วเราจะอัปเกรดตัวเองครับอันนี้อะไรนะ body เหรอ body นี่คือ ก็คือจะเพิ่ม speed ในการไล่เวทนะครับ น่าสนใจน่าสนใจกินเกาะก่อน เริ่มต้นได้สวยเฮ้ยยังมีคนเหรอยังมีคนไล่ตามเพื่อนเรามาครับโอ้โห กำแพงไฟไปกินแล้วก็ ทุบ ทุบ ทุบทุบ บินมางี้เราเจ็บไหมเอ้ยบินโอ้โหเดี๋ยว บางทีมันก็เอ้ยลืมไปว่า skill ตัวเองมันเจ็บเองเล่นเองเจ็บเอง ขอกินเลือดก่อนแอบกินเลือดแป๊บได้ไหม อู้เห็นนะเห็นศัตรูอยู่ข้างไกลๆตรงนู้น ไกลๆตรงนู้น กินเกาะอีกที ใจเย็นเพื่อนเราก่อน โอเคมาแล้วไปอยู่ข้างบนนู้นเลย ปุ้ง กำแพงไฟโอ้ โดนไหมโดนไปสิโดนไปสิเอ้ย เอ้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้โหมันอันตรายตรงเวทตัวเองก็โดนตัวเองด้วยนี่แหละลง landing ลงตรงไหน โอ้โหพิษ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 รักพิษรัก โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววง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  กูดาวด้วย วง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  ไม่จริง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 ตีคู่กันมาเลยครับ มิตรหรือศัตรูไม่รู้อยู่ในวงเหมือนกัน เอ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นติดหินเอ้ยไม่เอาสิไม่เอาเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้เหรอทำไมมันบินได้แค่นี้ล่ะ เออ เอ้ยโอ้ยเจ็บมากๆเลยเนี่ย เจ็บมากๆเลยเนี่ยโอ้ยเข้ามาในวงยังกินเลือดก่อนกินเลือดก่อนทีนึง กินเลือดก่อน แล้วเพื่อนเราจะเข้าวงทันไหมดูจากทรงแล้ว <laughs> ดูจากทรงแล้วแบบเพื่อนเราแบบไม่รู้เลยว่ามันมีวงเกมนี้ โอ้ย เข้าวงมาแล้ว level up นะครับโอ้โหกว่าจะเข้าวงมาถึง เราก็ไม่มีเลือดแล้วอะ เดี๋ยวใช้ passive ก่อน passive ทุบพื้นให้ได้เกาะได้20นะโอเคหลังจากนั้นเรากินเกาะ เพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเลย โอ้ยยังเหลือรอดกันครบนะโอเคอยู่โอเคอยู่ เฮ้ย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 อ้าว ทำไมเพื่อนเรากลายเป็นศพไปแล้ว โอ้โหเขาใช้ลมแบบว่ามาทำลายไฟเรานะครับ โอ้ยโอ้โห มันเจ็บอย่างนี้เหรอเพื่อน โอ้ยเดี๋ยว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 บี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 กันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักตั้งหลักโอ้โหไม่กินเกาะก่อนกินเกาะก่อนเกาะก่อนแอบกินเกาะก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น3 2 1โอ้ทางไหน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  ยิงกันยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้จะตาย <laughs> หรือว่าผมเอา skill ที่มันเล่นยากมา ดูเล็งยากมาก ไหวสายฟ้านะ level up เพราะมันบินได้นะมันดูแบบโดนกันยากนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โดนไฟตัวเองโดนไฟตัวเองไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา มีเลือดมีอะไรเก็บไหมเนี่ยรุนหมาหอน นี่ถ้าดินอัปเกรดหน่อยอัปเกรดหน่อยโอเคสวยสวยสวย โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มไปสิเดี๋ยวเราจะอุ้ยเพื่อนเข้ามาจะไปปลดปล่อยเขาสักหน่อยเพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามา อย่า เขาจะปลดปล่อยกันแล้วกันเฮ้ยเหมือนเขาชุบเพื่อนเสร็จแล้วอะ คือ ฮัลโหลเพื่อนเราอยู่ไหน อยู่ใกล้โอ้โหไม่มีเกาะไม่มีอะไรให้กินเลยอะ อยู่บนหัวแล้วใช่ไหมเพื่อนเนี่ย วงเคลื่อนที่มาไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ ตรงนี้ไม่เหมือนก็คล้ายๆกับแบบว่าเป็นเหมือนกับ airdrop นะครับคือ จะแบบว่าพอเรามากดเนี่ยมันก็จะแบบรวมมวลสารเข้าด้วยกันนะโอ้ยโอ้ชุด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  นั่นไงนั่นไงมาตก airdrop แล้วมันก็โดนไงโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยเอ้ยอย่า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 ใจเย็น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 คุยกันก่อนโอ้โห หนักมาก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  เอ้ยบิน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 ไปทางไหนแล้วหากันไม่เจอเอ้ยเต็ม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 ไหมเต็มเต็มไหมอีกทีนึงอีกทีนึง กำแพงไฟได้ยังยังไม่ได้เอ้ยน็อกไปดี น็อกไปดีข้าจะปลดปล่อยเจ้าเอง เพื่อนเขาอยู่แถวนี้ปะเนี่ย โอ้เดี๋ยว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 เพื่อนเขาอยู่แถวนี้นะไม่อยู่แถวนี้โอ้ย เพื่อนเขาไม่ยอมให้เราปลดปล่อย ก็ แหม
และนี่ก็เป็นบรรยากาศของเกม Spellbreak นะครับ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีความคิดเห็นเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ จะได้มาพูดคุยกันเนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันมานะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ